สวัสดีท่านผู้ชมลุยงาน ก่อนลุยงานก็ จัดก่อนคนละหนึ่งขวด อืม อาจจะหมดแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อาจจะได้กินผู้ละขวดนี่แหละ เอา เติมพลังก่อน อ่ะคุณพ่อ อัดเข้าไป วันนี้ลุย มาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ขึ้นไม้ฝาหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมยาแนวเสร็จผมก็สิขึ้นไม้ฝาทา เออคุณพ่อก็น่าจะทำบันไดเสร็จพอดีแล้วมั้ง บันไดนี่อาจสิ บ่แล้วมื้อนี้ดอกเพราะว่ากระเบื้องหมดพี่น้องเดี๋ยวขนกระเบื้องอันมาแต่เฮือนซะก่อน เออ กระเบื้องที่เป็นลายๆนะหมด เออบ่แล้วหมดซะก่อน เดี๋ยวเอามาใหม่มัน อืมเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่น ทำบันไดนะท่านส่วนผมก็สิ ไปลุยงานยาแนวพุ่นละ เออ ทางในนี่แล้วแล้วเหลือแต่ถู เดี๋ยวอันได้ไม่ม็อบซะก่อน อืม เดี๋ยวยังถูทีเดียวกระแสนกันแล้วเฮือนพุ่นละยังถูทีเดียว อันเฮ็ดงานไฟงานหยังแล้วพุ่นละ เพราะมันต้องได้ใส่เกือบเข้าออกเข้าออกคือเก่าพี่น้องเอ้ยถูก็ได้ เออช่วงนี้ก็สามารถใส่รองเท้าเข้าไปได้ก่อน เตรียมเกือบทำไมฮะ ฮะ คุณพ่อทำบันไดอยู่นี้ เหลือปูนอยู่นิดหน่อยไม่รู้ว่าจะพอได้ฉาบหรือเปล่า อ่ะ เสียดคิ้ว กันปูนมันบ่พอกะ ต้องได้ซื้อไหมพี่น้องเอ้ยสอบหนึ่ง ขอซื้อครึ่งสอบเขาก็คือจะบ่ขาย อืม เมื่อวานนี่ซักผ้าเบิ้มือหรือว่านอนคุณพ่อ ซักผ้า อืม
ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ เมื่อวานทำครึ่งวัน ทำปูกระเบื้องครึ่งวันเมื่อวานนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ครึ่งมื้อช่วงบ่าย เฮ็ดช่วงบ่ายช่วงเช้าเพิ่นซักผ้า
มันเป็นอยู่วันเนี่ย
เออ อาทรายเขาสร้างมาคิวหนึงจนสิเบิดพี่น้องเอ้ย นี่เมื่อวานนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เอ้ย อืม นี่เมื่อวานนี่เพิ่นทำตรงนี้ อืม อ่าทำแล้วก็สวยเด้คาดเลย ก็อันนี้แบบโค้งตามพื้นเลยเนาะ <laughs> สะพานโค้งเลยนี่ เอาตามพื้นเลยเนาะ เออสวยงาม เบิ้ง
มันก็จิโก้มือ
อืม สวยงาม เหลือยาแนวพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้ยาแนวจังหน่อยก็โอ้แจ๋วเลย จะบอกเลยเชียว มื้อนี้สียาแนวนี่ ทั้งเทิงนี่แล้วก็ทั้งคาง เอ่อยาแนวไม่รู้ว่าจะต้องได้ซื้อเพิ่มไหมหรือ ตัวสีขาวมันพ่อใส่อยู่บ่เนาะตกข้างๆนี่น้ำ โอ้เดี๋ยวดูอยู่บ้านก่อนอยู่บ้านเหมือนจะมีอยู่ครึ่งถุงสีขาวนะ เดี๋ยวเอาอยู่บ้านมาพรุ่งนี้ เออยาแนวมันก็บ่ได้แพงดอกพี่น้องถุงละสามสิบบาทแต่ว่า บ่อยากซื้อ เดี๋ยวไปหาอยู่บ้านก่อนเผื่อมี เออ นี่ยาแนวเสร็จแล้วคักได้บัดนี้ได้ เออเป็นตะนอนเกือกได้บัดนี้ อืม นี่คันถูเฮ็ดเก็บสีคักๆแจ๋วเลย นี่ยังไม่ได้เก็บสีนะท่าน เออ เอา มือนี่ยาแนว ยาแนวเสร็จแล้วป้าเก็บสีก่อนบ่ฮะ ยังขึ้นไม้ฝาบ่ฮะ อืม ดูดีมากเลยทุกท่าน เอาโอเคทุกท่านลุยกันต่อยาวๆวันนี้ อาจสิบ่ได้ขึ้นไม้ฝาดอกมันนี้เบิ่งแล้ว อาจสิเก็บสีแหละพี่น้องเอ้ย เก็บสีด้านในนะที่เรายาแนวหรือว่าคาบปูนคาบหยังต่างๆนะ เออเก็บสีให้มันงาม มองใดที่มันถึกน้ำปูนเฮาก็สิเก็บสี เก็บสีแล้วก็จัง ขึ้นไม้ฟ้าพี่น้องเอ้ย เออเอาแบบนั้นเนาะ คุณพ่อก็ทำบันไดไปข้างหลัง มักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นเลย เรื่องบันไดนี่ผมสิบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเฮ็ดเอาเลย เพิ่นมักบันไดแนวใดก็เอาแบบแบบ เออได้ได้การ อืมได้หมดแล้วแต่เจ้ามักก้าวขึ้นได้ก็โอเคแล้วล่ะ
เฮ็ดพอดี
คุณพ่อบอกว่าจะปูกระเบื้องสามแผ่นเพิ่นว่า แล้วแต่มัก ดอกหว้า ก้าวเอาให้พอดีกับกระเบื้องเลยเนาะ เออเอากระเบื้องมาวัดสามแผ่นแล้วก็นำเลย ที่เหมาะ โอ้ยละอ่อน
ให้ดูให้นะ
เหมาะ เหมาะเหมาะ อืม
อืม
โอ้ฮะแปรงฟันตัวอันจังรอ
เอามาลองกับแปลงเยอะเมื่อยมาตกเจอกัน
อืม
กลองอินทผลัมไอ้กลองกันพลา
อืมคุณพ่อก็จะทำบันไดต่อ เวลาเขาทำบันไดเนี่ยเขาจะขึงเชือกก่อนได้เนาะทำตามมานี่ขึงเชือกจับระดับก่อน ถ้าที่เคยเห็นนะนะ เขาจะขึงเชือกให้มันได้ระดับก่อนแล้วจังเฮ็ดแต่นี่เราไม่ต้องขนาดนั้นบ้านตัวเองพี่น้องเอ้ย และอีกอย่างมันก็บันไดสำคัญเดียว มันสิเอียงมันก็บ่เป็นหยังเพราะมันขั้นเดียว เออคันมันหลายขั้นนั้นมันต้องเป๊ะ เดี๋ยวมันสิเอียงไปหนา อันนี้ขั้นเดียวนี่เฮ็ดจะไดก็ได้พี่น้องเอ้ยเอาระดับน้ำปลอดน้อยๆมาวัดเลยก็แล้ว อืม เร็วบ่เนาะบันไดมื้อนี้ มองนั่นผมก็จ้งให้เพิ่นเฮ็ดบันไดอยู่พี่น้องบ่ได้ทาสีบ่ได้ฉาบ เออ จริงๆไม่ทำบันไดมันก็ได้อยู่แต่ว่าเพื่อความสวยงามแล้วก็ตามหลักฮวงจุ้ยเฮ็ดเฮือนแล้วเนี่ยเพิ่นอัน เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยแนะนำให้เอาโอ่งสองใบเนี่ยไว้ใส่หน้าเฮือนคุณรอเอ้ยเอาไว้ว่างไว้หน้าเฮือนนะมุมเสาหน้าเฮือนนะสองมุมนะให้ใส่น้ำให้มันเต็ม
เต็ม
ใส่น้ำให้เต็มแล้วก็ว่างไว้หน้าเฮือน
เต็มถัง
รับรองอู่ข้าวอู่น้ำมีแต่คนจ้างหมดปีเจ้าว่าเออหมดปีหมดชาติจ้างอยู่นั่นแหละอู่ข้าวอู่น้ำย่างไปในป่ากับเตะกระเป๋าเงินกับบ่จักเออเก็บเงินได้เป็นหมื่นเป็นแสนกับบ่จัก <laughs> เห็นได้โอ่งอันน้ำเต็มหน้าเฮือนแล้วบ่นอนเว้นมันมือก็บ่ได้เด้ <laughs> ต้องไปหาน้ำเด้
อันนั้นไอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็อันนั้นอยู่ครับแต่ก่อนเคยเอาว่างไว้อยู่
บ่
ครับใส่ให้เต็มอ่างให้เต็มตุ่ม
เออเดี๋ยวผมก็สิหาโอ่งเอาไว้หน้าเฮือนคือกันมีอยู่โอ่งเดียวอยู่หน้าเฮือนนะบ่ครบสองเงินมันก็เลยขาดขาดเกินเกินอยู่นี่ <laughs> นี่ครับท่านโอ่งนี่ตัวนี้ตัวนี้โอ่งโอ่งสมัยก่อนเฮานี่มันเริ่มสิบ่ค่อยมีแล้วได้หาซื้อก็บ่ค่อยอยากได้แล้วเด้
โอ้มันครับโอ้ยน้อยนะ
เออ
น้อยม่อนน่ะนะ
นี่ล่ะโอ่งโบราณเฮานี่ล่ะของแท้นี่โอ่งอันนี้ส่วนหลายมันสิเป็นโอ่งงามๆแหละโอ่งมังกรโอ่งโอ่งแบบเป็นลวดลายโอ่งเก่าๆนี่มันมันสิขลังกว่าอ่าคุณพ่อก็เริ่ม
ตรงที่ตรงแถวทะเล
บันไดนะพี่น้องเอ้ยอ่ะฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเราก็จะลุยยาแนว